อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนธอมโดรนเกษตรนะครับผมผมเซลบอลนะครับกับ
สวัสดีครับผมช่างพัดครับ
วันนี้เรามาทำการ คาลิเบท Compass นะครับผมเราจะทำต่อเมื่อกรณีอะไรได้มั่งครับช่างพัด
Calibrate compass เนี่ย compass ก็คือตัวเข็มทิศของตัวลำนะครับซึ่งจะ error ได้ก็ต่อเมื่อเจอเข้ากับเหล็กโดยตรงหรือคลื่นแม่เหล็กนะครับเข้ามารบกวนกับทางตัว compass ของตัวเครื่อง
อืม
มากๆนะครับอย่างเช่นเราบินใกล้กับพวกเสาไฟหรือว่าเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆซึ่งถ้ามัน error เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนในการ calibrate ดังนี้นะครับ
ทำยังไงบ้างครับ
ครับเข้ามาที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกที่การตั้งค่าเครื่องบิน แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดมาที่การตั้งค่าขั้นสูงแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อการปรับเทียบ ไอ เอ็ม ยู และเข็มทิศนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเรากดที่ปรับเทียบเข็มทิศได้เลย เมื่อคลิกไปแล้วจะมี คำแนะนำนะครับเบื้องต้นมาว่าให้อยู่หลีกเลี่ยงวัตถุที่เป็นเหล็กนะครับหรือโลหะการ calibrate เนี่ยต้องยกตัวโดรนขึ้นมาห่างจากพื้นประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับหรือระดับประมาณ
ขนาดนี้เหรอ
โอ้อันนั้นสูงไป
อ๋อเมื่อยเลยนะ
ประมาณเอว
ประมาณแค่เอว
ประมาณแค่เอว
ต้องเอาตลับเมตรมาวัดไหม
มาแค่ประมาณเอาก็ได้ครับ
โอเค
ครับผม
ไว้เจ้าหนึ่งรอบ หนึ่งสอง หมุนกี่รอบเนี่ย
หนึ่งรอบครับระหว่างหมุนเนี่ยก็สังเกตที่หน้าจอนะครับหน้าจอเมื่อหมุนครบรอบแล้วเนี่ยเขาก็จะแจ้ง
อ๋อ ว่ามันเปลี่ยนไปไหมโอเค
นะครับว่า การปรับเทียบสำเร็จแล้ว นะครับ ครับเมื่อปรับเทียบสำเร็จแล้วเราก็กดตกลง
อืม
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม
โอ้ยมันง่ายจังอะ
ใช่
แต่เหนื่อยแล้วนะพอ
โดรน โดรนเกษตรเนี่ยการตั้งค่าหรือการ setting เนี่ยง่ายนิดเดียว
อืม ที่เหลือ
ยากหมดเลย
เฮ้ย
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ